มองดวงดาว หมื่นพันล้านดวง ฝากกับดวงไหนไปบอกเธอ
พระอนุชาพระเจ้าค่ะ
มีอะไรหมู่ชัย
ข้าพเจ้าขอให้พวกเราได้พักตรงนี้ก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ
แต่
นครแก้วนพรัตน์ไม่ไกลจากที่นี่แล้วพระเจ้าค่ะข้าพเจ้ามั่นใจว่าพวกเราจะเดินทางถึงก่อนพระอาทิตย์ตกดินแน่นอนพระเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เราคงไม่มีวาสนาจะได้ฟื้นคืนชีพแล้วกระมัง สโหนน้อย เราสองคนคงไม่ได้พบกันอีกแล้ว
วิจิตรจินดา
ท่านอาจารย์ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเลยขอรับ
อาจารย์ไม่นึกเลยว่าพิษร้ายของกาลสูรครั้งนี้ มันเป็นพิษที่ฝังความแค้นเอาไว้ จึงยากที่จะรักษาร่างองค์ชายเอาไว้
หมายความว่า เรากำลังจะตายจริงๆหรือขอรับ
หากวันนี้หมอเทวดามารักษาองค์ชายไม่ทันก่อนตะวันตกดิน ร่างกายองค์ชายจะต้องดับสูญไป อาจารย์จะช่วยองค์ชายให้ได้
บายไหมครับ
นี่นางกุลาไปหาน้ำให้ข้ากินสิ อ่ะ
เพคะ
หมู่ชัย เราอยากล้างหน้าล้างตา
พระอนุชารอหมู่ใจด้วยพระเจ้าค่ะ
แปลก น่าแปลกจริงๆ
นั่นสิพระเจ้าค่ะ นางกำนันกุลาเนี่ยดูกิริยามารยาทเหมือนเจ้าหญิงมากกว่านะพระเจ้าค่ะ
ส่วนองค์หญิงสโนน้อยกลับดูเหมือน เฮ้ยนางกำนันยังเป็นไม่ได้เลย
แต่ถ้าเกิดว่านางกำนันกุลาคือเจ้าหญิงสโนน้อยจริงๆจะต้องปกปิดแล้วก็สลับตำแหน่งทำไมล่ะพระเจ้าค่ะ
เรื่องนั้นแหละที่เราอยากรู้
ข้าพเจ้านึกออกแล้วพระเจ้าค่ะ เราไปคาดคั้นนางดีไหมพระเจ้าค่ะเพราะลักษณะแล้วเนี่ยนางกำนันกุลาคงไม่กล้าโป้ปดพวกเราแน่พระเจ้าค่ะ
ไม่เมื่อยเหรอครับ
ไล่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 
เฮ้ยโอ้โหขึ้นข้างบนกันหมดเลย
เฮ้ยขึ้นไปเร็ว
จระเข้ตัวนี้พละกำลังมหาศาล ต้องจระเข้อาคม
ข้าพเจ้าคิดว่า เราหนีไปรวมกับพวกนายท่าก่อนดีไหมพระเจ้าค่ะอย่างน้อย คนเยอะกว่าอาจจะสู้กันได้
กุลาวิ่งกลับไปหาพวกในท่าก่อน เร็วเข้า
เพคะ
ไป
ไอ้หมูชัย
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะเข้ามาทำไมไปไปไป โอ้ย
โอ้ยโอ้ยไอ้ชุดไอ้ชุดไล่มันไปไล่มันไปเร็วโอ้ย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 มันที่มือแล้วมันที่มือมันที่มือโอ้ยโอ้ยไอ้ชุด โอ้ยมันไปแล้ว มันไปแล้วไอ้ชุดไอ้ชุดไล่มันไปแล้ว ไอ้ชุด
ถึงข้าจะชุบชีวิตใครไม่ได้แต่ข้าก็จัดการสัตว์พิษอย่างพวกแกได้แน่
ระวังมาแล้ว มาแล้ว
องค์หญิงสโนน้อยทรงเก่งจริงๆ
มาดูแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ดอมระวังโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เป็นยังไงบ้าง ไหนดูซิ ไหน ตรงไหนอีก
ที่เท้าพระเจ้าค่ะ
สุชาวดี เจ้าทำให้จันทาเทวีสลบไปสักคืน เพื่อให้นางไปช่วยเจ้าสุริยบุตรไม่ทันก็พอ อย่าทำเกินคำสั่งของข้า
อย่านะอย่าทำอะไรเราเลยนะเจ้างู
เฮ้ย พญางู
นี่มันตัวเดียวกับที่ทำให้เราสลบนี่พระเจ้าค่ะ
ใช่เราเองก็จำได้ กุลาเจ้าหลบไปก่อน
มาแจกมันได้นะพี่ราบ แค่นี้ก็ไม่มีใครไปช่วยวิจิตรจินดาได้ทันแล้ว <laughs>
โอ้ยหลังข้า
กว่าจะไป พี่สม มีมีดทำไมไม่ใช้
ก็ข้าก็ตกใจสิวะ เกือบตายแล้วไหมล่ะ
แถวนี้มันเป็นดงอสรพิษไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยน่ากลัว มันมาทางนู้นหรือเปล่า
ขอพระทัยองค์หญิงสโนน้อยพระเจ้าค่ะที่ช่วยชีวิตกระหม่อม
เจ้าเป็นหนี้ชีวิตข้าแล้วจำไว้นะนายท่าหินหลัน
กระหม่อมจะจดจำพระเมตตาขององค์หญิงไม่ลืมเลือนเลยพระเจ้าค่ะ
ดี เอาล่ะพวกเจ้าพักอยู่ตรงนี้ก่อน ข้าจะไปดูพระอนุชากับนางกุลา แค่ไปหาน้ำทำไมเนิ่นนานเช่นนี้
โอ้โห เบาไอ้ชด
หากเราต้องตาย เราก็ไม่เสียดายชีวิต แต่หากร่างเราต้องสูญสลายไป เราคงไปเกิดใหม่ไม่ได้ และเราคงไม่ได้เจอกับเจ้าอีกสโนน้อย
อย่าขอรับ อย่าขอรับท่านสุริยเทพ
อรุณเจ้าจะมาห้ามเราทำไม ถ้าเราไม่ปลุกจันทราเทวี นางจะไปช่วยสุริยบุตรลูกเราได้ยังไง
ชะตาแห่งฟ้าทุกอย่างกำหนดไว้แล้ว หากท่านสุริยเทพยอมผิดกฎสวรรค์ช่วยสุริยบุตรอีกครา ท่านคงไม่พ้นถูกสวรรค์ลงโทษ
เจ้าจะให้เราทนดูลูกเราร่างแหลกสลายดับสูญไปอย่างนั้นเหรอ
ข้ามั่นใจว่าสวรรค์จะปราณีสุริยบุตรขอรับท่านสุริยเทพ
เฮ้ยทำไมถึงมานอนสลบสลายอยู่กลางป่าเช่นนี้ นี่นางกุลา เฮ้ยนางกุลา
กุลา
แกน่ะสินางกุลา
มูชัยดูนั่น
พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
เราจะไปช่วยองค์รัชทายาทวิจิตรจินดาได้ทันเวลาไหมเพคะ
นครแก้วนพรัตน์อยู่อีกไกลไหม
จะว่าไกลก็ไกลจะว่าใกล้ก็ใกล้พระเจ้าค่ะองค์หญิงสโนน้อย
ตกลงมันไกลหรือใกล้
มันจะไกลหากเราเดิน แล้วมันจะใกล้หากเรามี พี่อาชา
พี่อาชา
ม้าตัวนี้ที่นางสโหน่น้อยเคยชุบชีวิตนี่
หวังว่าสวรรค์ยังไม่ทอดทิ้งสุริยบุตรลูกเรา ไปกันเถอะอรุณ
พี่อาชาได้โปรดเถิดพี่ จงพาองค์หญิงสโนน้อยไปรักษาเสด็จพี่วิจิตรจินดาให้ทันเวลาด้วยเถอะนะ เราขอฝากความหวังสุดท้ายไว้ที่พี่นะพี่อาชา
เราขอเข้าไปในวังเถอะนะพี่ทหาร เวลานี้พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วเรามีเวลาไม่มาก
วังหลวงไม่ใช่ป่าเขาลำเนาไพรจะได้เข้าออกง่ายดายอย่างที่หวัง
พวกเจ้าเป็นใครจะเข้าวังไปทำธุระอะไร
ข้าคือองค์หญิงสโหนน้อยจะมารักษาองค์รัชทายาท
พวกเจ้าเป็นหมอเทวดาเหรอ
พูดมากนะไอ้พวกนี้ปล่อยข้าเข้าไปรักษาองค์รัชทายาทเดี๋ยวนี้ เร็วสิ
กิริยาแบบนี้ไม่ใช่เจ้าหญิงหรอก น่าจะมาลวงหลอกเพราะอยากจะเข้าวังซะมากกว่า
ครั้งนี้พวกข้าจะไม่ถือสาหาความแต่ถ้าพวกเจ้ายังรีบมาโกหกพกลมเช่นนี้อีกพวกข้าไม่เอาไว้แน่
เข้ามาสิวะคิดว่าพวกข้ากลัวงั้นเหรอ
มารีบไปกันเถอะ
ข้าไม่กลัวพวกโง่เหอะข้าตั้งใจมารักษาองค์รัชทายาทแต่พวกแกกลับไล่ข้า เฮ้ย โอ๊ยตายเฮ้ย
คงไม่มีใครมาช่วยชีวิตเราได้แล้ว
เสด็จพ่อเสด็จแม่ ไม่ต้องห่วงลูกพระเจ้าค่ะลูกจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน
ลูกขอกราบทูลลาเสด็จพ่อเสด็จแม่ ลาก่อนพี่ลาบน้องรัก
เราชื่อสโหนน้อยขอบใจท่านและพี่อาชัยอีกครั้ง
ขอให้เจ้าโชคดี ลาก่อนสโหนน้อย เราคงไม่ได้พบกันอีกแล้ว
ลาก่อน
พวกข้าพุทธเจ้าไม่ได้ให้นางทั้งสองเข้าไปในวังพระเจ้าค่ะ
นึกว่าทั้งสองแอบอ้างตัวเป็นหมอเทวดาเลยไล่ตะเพิดไปพระเจ้าค่ะ
อะไรนะ
โถ่เว้ยไอ้พวกโง่ในที่สุดร่างของเจ้าสุริยบุตรก็แตกสลายไปตลอดกาล
ทำไมต้องพรากเสด็จพี่ไปจากหม่อมฉันด้วยทำไม
วิจิตรจินดาในที่สุดเจ้าก็ได้ตายจริงๆสักที
เราขอโทษองค์ชายที่ช่วยท่านไว้ไม่ได้ เราขอโทษ
มันพูดไม่ออก บอกใคร ไม่ได้ ต้องเก็บซ่อนไว้ ในใจ ตลอดมา ด้วยความรักและคิดถึง จึงเฝ้าคะนึงห่วงหา วันเวลายิ่งพาเราห่างไกลกัน ใจดวงนี้ ยังคงปิดตาย มันคงรักใครไม่ได้ หากไม่ใช่เธอ เธอคนเดียวเท่านั้น ให้เธอรับรู้เอาไว้ เธอคนเดียวในใจ รักมันคงไว้เพียงเธอ ใจ เจ้ากรรม ยังพร่ำยังเพ้อ อยากบอกเธอ ว่ารักหมดใจ แต่พูดไม่ออก บอกใคร ไม่ได้ ยังเก็บซ่อนไว้ ในใจ ตลอดมา ความรักความเข้าใจ รู้ได้แค่เพียงสบตา รอวันสมปรารถนา ครองรักกัน ใจดวงนี้ ยังคงปิดตาย มันคงรักใครไม่